แนะนำโปรแกรมหุ้น AI ของเราเพื่อ short หรือขายหุ้น ก่อนเข้าตลาดหุ้นปิดวันนี้ แนะนำโปรแกรมหุ้น AI ของเราเพื่อซื้อหุ้น ก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันชื่อฮันมายุงวุก ผู้ดูแล BuyShortNow com L จากประสบการณ์อันยาวนานในการพัฒนาไอทีที่บริษัทชั้นนำในเกาหลี ยุโรปและสหรัฐอเมริกา เรายินดีที่จะนำเสนอการพัฒนาของโปรแกรมทำนายการเคลื่อนไหวของราคาหุ้น ผ่านการทำงานหนักและความพยายามของพนักงานพัฒนา AI เป็นเวลา 3 ปี การทดสอบมากมายและการวิเคราะห์ผลลัพธ์ ฉันได้รับความมั่นใจในผลลัพธ์ของโปรแกรม ดังนั้นเราจึงตัดสินใจที่จะให้การคาดการณ์หุ้นรายวันของโปรแกรมหุ้น AI ของเราแก่ผู้คนจำนวนมาก เรามั่นใจว่าเมื่อเวลาผ่านไปคุณจะได้รับความมั่นใจมากขึ้นในผลลัพธ์ของหุ้นของเรา โปรแกรมทำนาย เมื่อสมองของมนุษย์ตัดสินว่าราคาหุ้นจะขึ้นหรือลงในวันพรุ่งนี้ เป็นการยากที่จะวิเคราะห์กรณีจำนวนมากในเวลาที่จำกัด อย่างไรก็ตามโปรแกรมหุ้น AI ที่ใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์จะวิเคราะห์คดีหลายพันรายการอย่างรวดเร็ว เวลาที่จะกำหนดไม่ว่าพรุ่งนี้หุ้นจะขึ้นหรือลง แต่เป็นไปไม่ได้ที่จะทำนายหุ้นอย่างแม่นยำเสมอแม้ว่าจะใช้โปรแกรมหุ้น AI ก็ตาม อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นไม่กี่เดือน หากคุณลงทุนตามที่โปรแกรม AI คาดการไว้ มันจะถูกเปิดเผยว่าคุณจะทำกำไรได้เท่าไหร่ และศรัทธาของคุณในโปรแกรมหุ้น AI จะสร้างขึ้น เราเลือกบริษัทไม่กี่แห่งในประเทศของคุณเพื่อแจ้งข่าวหุ้นล่าสุดและเลือกว่าจะให้หรือไม่ ซื้อหรือย่อหุ้นของพวกเขาก่อนตลาดหุ้นปิดทุกวัน short เป็นทางเลือกการลงทุนทำกำไรเมื่อราคาหุ้นตกต่ำ ไม่มีตัวเลือกสั้นในบางประเทศในเอเชีย ในกรณีนี้คุณสามารถขายแทนการสั้นได้ อย่างไรก็ตามการออกอากาศนี้เป็นเพียงคำแนะนำจากโปรแกรมหุ้น AI เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนเท่านั้น โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน บริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัด มหาชน กรุงเทพดุสิตเวชการหรือที่รู้จักในชื่อ BDMS ได้ประกาศแผนการขยายไปสู่ภาคการดูแลสุขภาพใหม่ การเคลื่อนไหวเชิงกลยุทธ์นี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อกระจายบริการและเข้าถึงผู้ป่วยในวงกว้างขึ้น BDMS ยังคงให้ความสำคัญกับการดูแลผู้ป่วยและความพึงพอใจอย่างต่อเนื่อง ด้วยการลงทุนอย่างต่อเนื่องในเทคโนโลยีและสิ่งอำนวยความสะดวกทางการแพทย์ที่ทันสมัย บริษัทยังคงมุ่งมั่นที่จะรักษาตำแหน่งผู้นำในอุตสาหกรรมการดูแลสุขภาพของประเทศไทย ในการพัฒนาล่าสุด BDMS ได้เปิดตัวนวัตกรรมการแพทย์ทางไกล เพื่อเพิ่มการเข้าถึงคำปรึกษาและบริการทางการแพทย์ ท่ามกลางความท้าทายด้านสุขภาพระดับโลก BDMS แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นและความสามารถในการปรับตัว เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการให้บริการด้านการดูแลสุขภาพ นักลงทุนจับตาดูความพยายามของ BDMS อย่างใกล้ชิดในการใช้ประโยชน์จากโอกาสใหม่ๆในภาคการดูแลสุขภาพ ด้วยการมุ่งเน้นที่ความยั่งยืนและความรับผิดชอบต่อองค์กร BDMS มุ่งมั่นที่จะสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสังคม ในขณะที่ BDMS ขยายการดำเนินงาน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่างคาดหวังว่าบริษัทจะเติบโตและประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับบริษัท กรุงเทพดุสิตเวชการจำกัด มหาชน บริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัด มหาชน BDMS BK โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอว่าเป็นราคาขายหรือราคา short ของคุณ เราจะจัดทำรายงานผลกำไรทุกๆเดือนโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ AI ของเราทุกวัน บริษัท เซ็นทรัล รีเทล คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน บริษัท เซ็นทรัล รีเทล คอร์ปอเรชั่น หรือที่รู้จักในชื่อ CRC กำลังพาดหัวข่าวด้วยโครงการริเริ่มล่าสุดในการขยายธุรกิจในภาคการค้าปลีกต่างๆ CRC ยังคงสร้างสรรค์นวัตกรรมในวงการค้าปลีกอย่างต่อเนื่อง โดยนำเสนอแนวคิดและประสบการณ์ใหม่ๆให้กับลูกค้า ด้วยการมุ่งเน้นไปที่การเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัล CRC ปรับปรุงสถานะออนไลน์เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป บริษัทยังคงมุ่งมั่นต่อความยั่งยืน โดยใช้แนวปฏิบัติที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตลอดการดำเนินงาน ความร่วมมือและความร่วมมือล่าสุดของ CRC มีเป้าหมายเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับตำแหน่งทางการตลาดและเพิ่มการมีส่วนร่วมของลูกค้า นักลงทุนมีทัศนคติเชิงบวกเกี่ยวกับแนวโน้มการเติบโตของ CRC ซึ่งได้รับแรงหนุนจากการลงทุนเชิงกลยุทธ์และความเป็นผู้นำในตลาด ท่ามกลางความท้าทายทางเศรษฐกิจ CRC แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นและความสามารถในการปรับตัว เพื่อให้มั่นใจว่าจะประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องในอุตสาหกรรมค้าปลีก ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่บริษัท เซ็นทรัล รีเทล คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอว่าเป็นราคาขายหรือราคา short ของคุณ เราจะจัดทำรายงานผลกำไรทุกๆเดือนโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ AI ของเราทุกวัน บริษัท แอสเสท เวิรด์ คอร์ป จำกัด มหาชน Asset World Corp หรือ AWC กำลังสร้างกระแสในภาคอสังหาริมทรัพย์ด้วยโครงการพัฒนาล่าสุด AWC มุ่งเน้นไปที่การสร้างชุมชนที่มีชีวิตชีวาและยั่งยืน โดยผสมผสานพื้นที่ที่อยู่อาศัยอาคารพาณิชย์และพื้นที่พักผ่อนเข้าด้วยกัน ด้วยความมุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศ AWC นำสนอสังหาริมทรัพย์คุณภาพสูงที่ตอบสนองไลฟ์สไตล์และความต้องการที่หลากหลาย ความร่วมมือเชิงกลยุทธ์และการเข้าซื้อกิจการของบริษัทช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับพอร์ตโฟลิโอและสถานะทางการตลาดของบริษัท AWC ยังคงมุ่งมั่นที่จะยกระดับประสบการณ์ของลูกค้าผ่านการออกแบบและสิ่งอำนวยความสะดวกที่เป็นนวัตกรรมใหม่ นักลงทุนติดตามแนวโน้มการเติบโตของ AWC อย่างใกล้ชิด โดยคาดว่าจะได้รับผลตอบแทนที่ดีในตลาดอสังหาริมทรัพย์ ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของตลาด AWC แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นและความคล่องตัว โดยปรับให้เข้ากับแนวโน้มที่เกิดขึ้นใหม่ ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่บริษัท Asset World Corp จำกัด มหาชน โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน ซื้อหุ้นต่อไปนี้ทันทีก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ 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 บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอเป็นราคาซื้อของคุณ ทุกๆเดือนเราจะจัดทำรายงานผลกำไรโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ AI ของเราทุกวัน